24 ชั่วโมงใน All Star 24 ชั่วโมงในครั้งนี้จะเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในช่อง Dodee Hub นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา Evo ตัวละครทันจิโร่แล้วก็กัตนะครับ ตามปกเลยนะครับ ท่านผู้ชมน่าจะเห็นกันแล้ว โอเค ไปดูกันดีกว่า ตอนนี้ผมก็ได้เล่นอยู่ที่เซิร์ฟธรรมดานะครับ เพื่อที่จะลง raid ทันจิโร่นะครับ ผมก็ต้องการหาคนแบงๆนะครับ เพราะว่าผมลงคนเดียวไม่ไหวแน่นอนนะครับ ผมลองมาแล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูเหมือนว่าเราจะมากัน 4 คนนั่นเองนะฮะ ผมก็จะช่วยเท่าที่ช่วยได้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวละครผมก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับ ก็พอเล่นได้นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมวางตัวปั๊มตังก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ wave ที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนว่ามอนจะวิ่งมาใกล้บ้านแล้วนะครับ ผมก็เลยวางคาตานะไปนะครับ เดี๋ยวเราจะอัพตัวเจ้าสปีดวากอนกันก่อนนะเพื่อที่จะอัพตังนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปวางตัวทีหลังนะครับ ตอนนี้มอนก็ยังไม่หลุดมานะครับ ตอนนี้ก็ wave ที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะวางไอนะครับ เพื่อที่จะ buff damage ให้คนอื่นด้วยแล้วก็รวมถึงผมด้วยนั่นเองนะครับ เพื่อที่มอนจะไม่หลุดไปเลยนะฮะ แต่ก็มีคนเอาไอมาด้วยเหมือนกัน แต่ผมจะเป็นคน buff นั่นเองนะ ตอนนี้ก็ wave ที่ 9 เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ผมก็จะอัพเจ้าคาตานะแมนนะครับ ให้ถึงขั้นที่มันก่อนจะตันนั่นเองนะฮะ โอเคเข้า wave ที่ 10 พอดีนะครับ ตอนนี้เราอัพคาตานะแมนเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห มีคนวางไอ้นี่ด้วยนะครับ ทางเห็ดงูนะฮะ โอ้เอฟเฟกต์นี้ cutscene นี้ไม่ได้ปิดไว้ซะด้วยฮะ โอเคผมจะอัพไอเพิ่มนะฮะ ตอนนี้ก็ wave ที่ 19 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหมือนมีคนเอาคูลเลอร์มาด้วยนะครับ โอ้คือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ คือมันเดินชนอย่างเดียวเลยนะฮะแถมเลือดตั้ง 22 ล้านเนี่ย เฮ้ยแล้วทำไมทีมเรามีบอสด้วยนะครับ มีคนปล่อยเจ้าบอสมาด้วยนะฮะ ผมไม่รู้นะครับว่าเป็น skill ของตัวอะไรนะ ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะฮะ เนี่ยตัวเนี้ยที่มันก๊อปบอสอะ ผมก็อยากรู้นะครับว่ามันคือตัวอะไร โอเค ตอนนี้เราผ่านแล้วนะครับ ได้แล้วครับ ต่างหู และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ผมกด replay นะฮะกับทีมที่แล้วนะฮะ คือมีคนออกไปหนึ่งคนนะฮะ ก็เลยตามสภาพนั่นแหละครับ คือแพ้นั่นเองนะครับ โอ้โห คือ3คนลงไม่ไหวนะฮะ น่าจะคนที่มีคูลเลอร์นะครับ ออกผมก็ไม่รู้นะ ดังนั้นผมก็ต้องออกมานะครับ เพื่อที่จะลงใหม่นั่นเองนะ เราก็จะไปมั่วอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้พิมพ์บอกนะครับ ว่าผมจะไม่มั่วด้วยนะฮะ โอเค ขอดูก่อนนะครับ ว่ามีใครจะลงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีคนจะลงนี่คือผมจะตามเข้าไปเลยนะ ดูเหมือนว่ามีคนลง Berserker นะฮะ แล้วก็อีกตู้หนึ่งนะฮะ ตู้นี้ก็จะเป็นคนลงไอ้ตังหูที่เราตามหานะฮะ เดี๋ยวเราจะลงกับเขาด้วยนะฮะ เราก็มาแจมนะครับ ผมก็จะช่วยเท่าที่ช่วยได้เหมือนเดิมนะฮะ ในรอบนี้ก็มีคนเอาคูลเลอร์มาอีกแล้วนะครับทำให้เราแบบคือเล่นสบายมากเลยนะฮะเนี่ยรอบนี้คือมีคูลเลอร์นะครับ แต่ไม่มีคนเอาไอ้ตัวที่ก๊อปบอสมานะครับ แต่ก็ดีแล้วนะครับที่มีคูลเลอร์นะครับ ผมว่าคูลเลอร์นี่คือตัวจำเป็นในการเล่นทุกๆด้านเลยนะผมว่าแต่ผมมาสุ่มไม่ได้ดิแต่ได้คิริโตะมานั่นเองนะ ตอนนี้คิริโตะของผมก็ยังไม่ได้ไป Evo นะฮะเดี๋ยว Evo เจ้าพวกนี้ก่อนนะฮะแล้วค่อยไป Evo คิริโตะนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ต่างหูอีกแล้วนะครับโอ้โหผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมลงไปกี่ตาแล้วนะฮะถ้าไม่พอเดี๋ยวผมก็จะไปมั่วลงนะฮะแต่ตานี้ดูเหมือนว่าทีมเราก็จะกด replay นะเดี๋ยวผมก็จะลงกับทีมนี้ไปก่อนนะถ้าเขาออกก็เราก็ต้องไปมั่วกับคนอื่นอีกนะฮะ โอเคและตอนนี้ต่างหูของผมก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ11 อันนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าผมก็จะขาดเจ้านี่ครับสองพี่น้องนะฮะชื่ออะไรวะชื่อกิวทาโร่ใช่ไหมแล้วก็ดาคินะฮะถ้าจำไม่ผิดนะชื่อเคส เราก็ต้องรอตู้มันมานะฮะเพื่อที่จะสุ่ม โอเคและตอนนี้ตู้กิวทาโร่ก็ได้มาแล้วนะฮะผมก็มีเพชรอยู่ที่ 12,000 เลยนะฮะ หวังว่าผมก็จะได้ก่อนการันตีนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะได้ก่อนการันตีไหมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าผมจะได้ตัวอะไรบ้างเปิดมาก็โคตรเกลือเลยนะฮะโอ้โหนี่ก็รวมเกลือเลยนะฮะ ไม่ออกนะฮะก็ไม่แปลกหรอกนะครับที่สูบรอบเดียวที่จะไม่ออกนะดูเหมือนว่าการันตีมันจะเพิ่มเป็น140รอบเลยนะฮะ ไม่รู้จะเพิ่มเพื่ออะไรนะฮะเพชรก็ยิ่งหายากอยู่ตอนนี้นะตอนนี้ก็ยังไม่ได้นั่นเองนะฮะยังไม่ออกเลย ผมว่ารอบนี้เนี่ยมันต้องมาครับ นี่ไงมาแล้วในที่สุดก็มาแล้วนะครับกิวทาโร่โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมสุ่มไปกี่รอบนั่นเองนะฮะเดี๋ยวก็เราสุ่มเสร็จก่อนนะครับถือว่าหมดไปน้อยนะครับตอนนี้เพชรผมก็เหลืออยู่ 10,000 นะฮะก็เท่ากับว่าผมหมดไปประมาณ 2,000 กว่านะฮะก็สุ่มไปประมาณ 3-4 รอบนั่นเองนะฮะประมาณ3รอบนั่นแหละครับโอ้โหกว่าจะได้นั่นเอง และก็ถึงเวลาของเราแล้วนะฮะ ถึงเวลาที่เราจะอีโวเจ้าทันจิโร่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมหาตัวก่อนนะครับอยู่ไหนเนาะนี่นี่เองนะฮะ ถึงเวลาแล้วปลดล็อกนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะอีโวนะครับอีโวกันเลยเราก็จะได้7ดาวเพิ่มมาอีกตัวแล้วนะครับเป็นทันจิโร่7ดาวนั่นเองนะ ว้าวในที่สุดผมก็อีโวได้นะครับแค่ตัวเดียวนี่คืออีโวไปโคตรนานเลยนะเป็นวันเลยนั่นเองนะคือหาทีมลงยากมากนั่นเองนะ กว่าจะได้นี่คือแบบ สุดยอดนั่นเองเลยครับ โอเคตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับผมก็อัปเกรดเป็นเวล80เลยนะฮะพอล็อกไว้ก่อนกันแล้วกันนะฮะ แต่ตัวต่อไปที่ผมจะอีโวเป็น7ดาวนั่นก็คือเจ้ากัตนั่นเองนะฮะกัตนี่ผมเพิ่งสุ่มได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะฮะวัตถุดิบก็จะมีเจ้ามดนะครับเราต้องไปหาเจ้ามดไอ้5นะครับ ที่โลกแรกนะครับ3ตัวนั่นเองนะแล้วก็ลง raid นะคือจะเป็นเขาเรียกอะไรเนี่ยบีฮิลิกใช่ไหมใช้ตั้ง5อันเลยนะฮะโอเคตอนนี้เราอยู่ใน raid แล้วนะครับก็จะเป็น raid เจ้าเบอร์เซอร์เกอร์นั่นเองนะฮะตอนนี้ผมก็ลงกับเพื่อนนะครับอีก2คนนะฮะคือยังไงลงคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับถึงจะมีทันจิโร่ก็ตามนะฮะ ก็จะให้เพื่อนแบกนะครับ เพราะมันมีคูลเลอร์นั่นเองนะฮะโอเค ไปดูกันเลย เดี๋ยวผมจะเล่นตรงนี้นะฮะก่อนหน้าสะพานนั่นเองนะครับผมก็จะวางทันจิโร่นะครับไว้ตรงนี้หนึ่งตัวนะฮะ ก็จะวางดักไว้เลยนะครับ ข้างหลังก็ปล่อยให้เพื่อนเขากันนะฮะเราก็จะเล่นแค่ตรงนี้นะฮะผมว่ามอนมันเริ่มหลุดเยอะแล้ว ผมก็จะวางเจ้าคาตานะนะครับ เพื่อที่จะช่วยเจ้าทันจิโร่ตีนะครับ ให้มันตีตัดเลือดสักนิดนึงนะฮะโอเค และตอนนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนผมจะวางคูลเลอร์ได้แล้วนะครับ ก็จะปล่อยคูลเลอร์ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะฮะ ก็ห่วงแค่ตัวเอนะครับ และตอนนี้ก็คือเหตุการณ์ไม่คาดคิดอีกแล้วนะครับ คือผมค้างนั่นเองนะฮะ หลุดอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ มอนมันแบบวิ่งติดไปเลยนะหลุดก็แค่ลงใหม่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมก็จะหลุดอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะหลุดไหมโอเค และรอบนี้ผมก็จะเล่นข้างหน้าไปเลยนะฮะเพื่อที่จะให้มอนมันหลุดไปข้างหลังน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ทำให้จบเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะแต่ให้เพื่อนอีก2คนกันข้างหลังนะฮะโอเค ผมจะวางทันจิโร่นะครับไว้ตรงนี้นะครับ ดูเหมือนว่าทันจิโร่ขั้นแรก ๆ มันก็จะตีเป็น full AOE นะฮะดูเหมือนข้างหลังก็จะหลุดมาเล็กน้อยนะครับ ผมก็จะวางทันจิโร่เผื่อไว้นะครับเผื่อมันจะหลุดไปอีกนะครับโอเค เดี๋ยวผมก็จะไปดูข้างหน้าด้วยนะครับ แล้วก็จะไปอัปเกรดทันจิโร่นะ และตอนนี้ผมก็จะวางเจ้าคันตนะนะครับ ไว้ตรงหน้าสะพานอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้คูลเลอร์ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ ข้างหน้าผมว่าไม่จำเป็นต้องไปวางทันจิโร่หรือวางคาตานะอะไรเพิ่มนะฮะ เพราะว่าเล่นข้างหลังดีกว่านะครับ เอาชัวร์เอาชัวร์ เผื่อพลาดนะครับ ถ้าพลาดนี่คือต้องเล่นใหม่เลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่บอสแล้วนะครับ ผมก็จะวางเจ้าโกโจ5ดาวนะครับ ผมเอาโกโจ5ดาวมาด้วยนะครับ ก็จะหยุดเวลานะครับ หยุดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้เจ้าคูลเลอร์นะครับ วิ่งชนอย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะหยุดสลับไป2ตัวเลยนะครับ สลับไปสลับมานะฮะ ตอนนี้บอสก็ได้เดินมาถึงที่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าสะพานนะครับ ก็เลือดเหลือค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ หวังว่าคูลเลอร์ของเราก็น่าจะไหวนะครับ ผมว่าน่าจะไหวแหละ เอาจริง โอเค ผมก็จะหยุดเวลาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ให้มันเดินเข้าไปไกลกว่านี้นะครับ ก็รอให้คูลเลอร์นะครับ วิ่งชนอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะชนะไหมนะ โอเค ตอนนี้บอสก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้บีฮิลิกแล้วนะครับ โอ้โห ก็เหลืออีกตั้งหลายตาที่ผมต้องไปลงอีกนะครับ ตอนนี้บีฮิลิกของผมก็ครบ 5 อันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่เจ้านี้นะครับ เจ้ามดนะครับ มดเวล5ไม่ใช่เวล5สิ มด5นะครับเรียกมด5กันแล้วกันนะครับ ก็ต้องไปลงที่โลกแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกลับไปที่โลกแรกก่อนนะครับ เพื่อที่จะลงหาวัตถุดิบ โอเค และตอนนี้ผมก็ได้ลงหาวัตถุดิบเจ้ามดที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้มันหรือเปล่านะครับ3ตัวเลยนะ โอเค ผมได้แล้วนะครับ และตอนนี้นะครับวัตถุดิบของผมก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ Evo เป็น 6 ดาวที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ต้องไปทำ7ดาวกันต่อเลยนะฮะ เรามาดูวัตถุดิบในการอัปเกรดกัดขึ้นเป็น 7 ดาวกันก่อนนะครับ ดูเหมือนว่าจะใช้กัดตัวนี้ 6 ดาวนะครับ ที่ใช้เจ้าตัวกัด 4 ดาวนะครับ Evo ขึ้นเป็น 6 ดาวนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวจากตู้นะครับ โอเค และนี่คือกัด 4 ดาวที่ผมสุ่มไว้นะครับ ครบ 10 ตัวพอดีนะครับ และวัตถุดิบที่ผมขาดก็จะเป็นมด 4 แล้วก็มด 5 นะครับ ผมก็ต้องไป Evo เพิ่มเอานะครับ เพราะว่าผมมีเจ้ามด 2 นะฮะ แล้วค่อยไป Evo เป็น 3 แล้วก็มา 4 มา 5 เอานะฮะ และตอนนี้วัตถุดิบของผมก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำให้เราอัปเกรดเจ้ากัดตัวนี้ที่เป็นวัตถุดิบได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าผมขาดบีลิกกี่อันนะฮะ แล้วต้องไปลงกี่ตานั่นเองนะฮะ ดูเหมือนว่าผมต้องไปลงอีกตั้ง 6 ตาเลยนะ เพื่อจะเอาวัตถุดิบครบนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้มาลง raid กัดเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะหาวัตถุดิบในการอัปเกรดอีกนะครับ ก็ตานี้ก็ลงมั่วกับคนอื่นไปเลยนะฮะ และตอนนี้ผมก็ได้วัตถุดิบแล้วนะครับ ก็น่าจะครบแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นตาที่ 6 พอดีนะ และแล้วก็ถึงเวลาของเราแล้วสินะ การที่ Evo กัดเป็น 7 ดาวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ วัตถุดิบผมก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะกดอัปเกรดกันเลยนะฮะ โอเค Evo กันเลยนะฮะ ปาบกดไปแล้วนะฮะ นี่ครับผมก็ได้การ7ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่สุดผมก็ได้7ดาวเพิ่มมาอีก1ตัวนะครับ ตอนนี้น่าจะมีประมาณ2ตัวใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ โอ้โห กว่าจะได้นี่คือลง raid กันนี่โคตรนานเลยนะครับ รวมหมดก็ลงไป11ตาเหมือนทันจิโร่นะครับ แต่ว่าด่านกัดก็จะลงนานกว่านิดนึงนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับกับ 24 ชั่วโมงในครั้งนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับผม